ยินดีต้อนรับสู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมะรับอรุณ ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี มาพบกับท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวัน มาพบกันแล้วก็นำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้สั่งสอนไว้หลายพันปีก่อนนู้น มาพูดคุยให้ท่านฟัง จริงๆเรื่องของธรรมะนี้ทุกคนก็สามารถพูดได้คุยได้ ไม่ว่าจะต้องเป็นพระสงฆ์เท่านั้นหรือว่าคุณจะต้องฟังจากพระสงฆ์เท่านั้น แม้แต่ฆราวาส คนที่ศึกษาธรรมะรู้ธรรมะดีๆก็มีเยอะแยะ แต่เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ฟังธรรมะแล้วเรา ทั้งหมดเนี่ยต้องไหลไป รวมกันอยู่ที่มาที่มาเนี่ยมาจากถูกต้องไหม แต่ถ้าจะเป็นพระก็ตามฆราวาสก็ตามแต่ถ้าที่มานั้นไม่ถูกต้อง ไม่ใช่คำสอนพระเจ้าจริงๆหรือว่ามีความผิดเพี้ยนบิดเบือนไป เราก็ต้องมาตรวจสอบกับสิ่งที่เป็นคำสอนของพระเจ้าจริงๆนะว่ามันตรงกันได้ไหมรับกันได้ไหมในแง่มุมต่างๆแต่ถ้าคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่ดีนะมาจากพระพุทธเจ้าจริงๆนะสืบทวนไปตรวจสอบแล้วลงกันได้เข้ากันได้ นะไม่ว่าคำพูดนั้นจะออกมาจากฆราวาสก็ตามหรือว่าจะออกมาจากพระสงฆ์ก็ตามถือว่าดีทั้งสิ้น นะเพราะว่ามาหมดมาจากคำสอนของพระเจ้าอย่างเดียวกัน อย่างซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำไมเราถึงจะต้องเอามาจากพระพุทธเจ้า นะเพราะว่า เรื่องของจิตเนี่ยท่านฟังมันละเอียดลึกซึ้ง นะจิตของท่านผู้ฟังก็ตามจิตของข้าพเจ้าจิตของพระรูปอื่นจิตของฆราวาสคนไหนก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาอะไรสีผิวอะไรเนี่ยจะมีธรรมชาติอย่างเดียวกัน นะจะมีธรรมชาติที่มีความเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปนั่นนี่ตลอดเวลา ประเด็นก็คือว่า ธรรมชาติที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอยู่อย่างเนี้ย จะต้องมีคนที่ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ นะทำความเข้าใจตรงนี้แล้วมาบอกมาสอนให้ได้ นะซึ่งในที่นี้ก็คือบุคคลที่มีความสามารถนะเก่งนะในที่นี้ก็คือสมณโคดมนะเป็นพระองค์หนึ่งนะอยู่ที่อินเดียสมัยก่อนนู้น นะบวชแล้วก็ ทำความเพียรทางจิตรู้แง่มุมต่างๆรู้หมดสามโลกนะตัวเองรู้แล้วก็ทำกิเลสในใจให้เหือดแห้งไปด้วยได้แล้วยังมีความสามารถในการบอกสอนคนอื่นด้วยนั่นคือความเป็นสัมมาสัมพุทธะนั่นเอง นะได้ครองตำแหน่งเป็นสัมมาสัมพุทธะอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ยังมีคำสอนของท่านหลงเหลืออยู่ เรามารู้ถึงแง่มุมต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย คือก็ต้องทำความเข้าใจที่จิตของเรา นะเราจะทำความเข้าใจจิตได้อย่างไรเราจะเข้าใจจิตของตัวเราเองได้อย่างไร นะแน่นอนจะเข้าใจได้เราต้องไปสังเกตมันดูมันรู้มันดูให้เห็น นะดูรู้มองให้เห็นนั่นมองยังไง นะก็คือจะต้องมีสตินั่นเอง นะพระเจ้าบอกว่าอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นที่แล่นไปสู่จิต นะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะไหลไปรวมที่จิตของเรา นะจิตของเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ไปรับรู้เสียงกลิ่นรสรูปนะความคิดนึกต่างๆพวกนี้ทั้งหมด จิตของเราจะไปรับรู้ แต่เวลาที่จิตของเราเข้าไปรับรู้เนี่ยท่านผู้ฟัง ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอเราไปรับรู้รูป เราไปรับรู้เสียง เรากลับไปเข้าใจว่าไอ้รูปนั้นเสียงนั้นเป็นตัวเราซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ นะแต่ว่าจิตต่างหาก นะจิตที่ไปรับรู้เนี่ยมันทำให้เราคิดว่าอันนั้นเป็นตัวเรา นะหรือว่าความคิดที่เรามีอยู่ในใจนะเราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาปุ๊บเราคิดว่าเออไอ้นี่มันตัวเราตัวฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นคนอย่างนี้แหละ นี่ไง คือไอ้ความคิดตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวคุณ แต่เพราะจิตเข้าไปรับรู้นะมันเลยทำให้เราคิดว่าอันนั้นเป็นตัวเรา นะเราจึงต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ว่าที่จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง เรารู้ดูให้ดีๆท่านผู้ฟัง นะเราจะดูยังไงดูตรงนี้นะไม่ได้ใช้ตาดู นะเพราะฉะนั้นเราจะหลับตาก็ได้นะถ้าอยู่ในสถานที่ที่พอจะหลับตาได้นะทำสมาธิได้ก็ทำเลย นะถ้าอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้หลับตาได้เราใช้ใจของเราดู นะใช้ใจของเราดูให้ดีๆดูที่ไหนเอาดูที่จมูกของเราซะก่อน นะถ้าเพื่อนฟังมีจมูกลองจับดูนะถ้าบางคนไม่มี นะหรือบางคนใช้เครื่องหัวช่วยหายใจก็ไม่เป็นไร นะให้เรามา เรียกว่ามารู้อยู่ถึงการหายใจก็ได้ นะลมหายใจเนี่ยเราต้องหายใจแน่ละไม่งั้นเราจะอยู่เป็นคนไม่ได้นะ มันก็ตั้งหลายนาทีแล้วที่พูดมานี้ตั้ง 4-5 นาทีแล้วนะถ้าปวดกั้นหายใจอยู่นี่ก็คงจะไม่รอดแล้ว นะอย่างน้อยต้องมีเครื่องช่วยหายใจนะหรือว่าถ้าคนจมูกแหว่งไปอะไรไปเนี่ย การหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยยังไงคุณก็ต้องรู้ต้องมีสักจุดหนึ่งในที่คุณจะมารู้ถึงลมหายใจได้เอารู้ลมหายใจแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับจิตมันเกี่ยวกันตรงนี้ท่านฟัง เกี่ยวกันตรงที่ว่าเมื่อไหร่เรามีจิตเนี่ย นะจิตเนี่ยจะเป็นที่แล่นไปสู่สติ นะถ้าเรามีสติปุ๊บเราจะเห็นจิตได้ นะไอสิ่งที่มากระทบต่างๆเนี่ยความคิดนึกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาดึงจิตเราไป นะแต่ถ้าจิตเรามีสติปุ๊บนะมันจะดึงจิตเราไปไม่ได้นะจิตจะเป็นตัววิ่งเข้าไปหาสติ นะเรามีสติปุ๊บเราจะจับจิตได้ นะเพราะฉะนั้นให้เราเอาลมหายใจของเราเนี่ยนะเอาการหายใจของเราเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งของการที่ให้จิตเนี่ยมาอยู่กับเรานะให้มันอยู่นิ่งๆก่อน คุณจะทำการตรวจสอบสิ่งใดมาเข้าใจสิ่งใดให้มันอยู่นิ่งๆก่อนให้มันมาอยู่หน้าที่เดียวก่อน เราอยู่นิ่งๆมาพยายามดูว่าเฮ้จิตของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยด้วยการที่เราฝึกสติโดยการใช้ลมหายใจของเราก็ได้หรือใช้อิริยาบถที่ท่านผู้ฟังอยู่นะอาจจะทำกับข้าวอยู่นะดื่มน้ำอยู่ ทำความสะอาดบ้านอยู่เดินทางอยู่ในรถนะทำอะไรอยู่ก็ตามนั่งสมาธิอยู่ก็ตามเอา นะให้เรารู้อยู่ในอิริยาบถนั้นๆว่าเราอยู่ในอิริยาบถนี้นะเรามีสติอยู่ได้ นะแล้วเราสติอยู่เพิ่มเมื่อไหร่เนี่ย เจ้าจิตนี่ก็จะมาด้วย นะจิตที่มันมามีสติอยู่พร้อมด้วยเนี่ยถ้ามันวับวับแวบแวบนะเราก็เห็นมันได้วับวับแวบแวบ เห็นมันแป๊บแป๊บเดียวนะเหมือนฟ้าแลบเนี่ยกลางคืนที่มืดสนิทเลยเนี่ยนะตามบ้านนอกตามป่าตามเขาเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเนี่ย พอคืนที่มืดๆเนี่ย ฟ้าผ่ามาวาบหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นไปหมด และไอ้ที่เราเห็นไปหมดเนี่ยมันวาบเดียวมันวาบเดียวเท่านั้นเองนั่นที่เราเห็นไปหมด มันก็เห็นได้วับวับแวบแวบป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ แต่เพราะนั้นถ้าเผื่อว่ามีใครติดสปอตไลท์มันสว่างสว่างหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นมาเราเห็นได้แจ้งไปหมดเนี่ยอันนั้นมันจะดีกว่า แต่เช่นเดียวกันเราจึงต้องทำสมาธิเพื่อที่จะให้จิตของเราเนี่ย สมมติจิตเรามานิ่งๆเนี่ยมันแวบเดียวปุ๊บเนี่ยเราเห็นมันแวบเดียวแต่มันสว่างแวบเดียวมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจึงควรที่จะทำจิตเนี่ยให้ได้มีความต่อเนื่องของสมาธินะให้มันมานิ่งๆอยู่ตรงนี้ได้สักระยะหนึ่งนะยิ่งนานยิ่งดีนานไปทำไมเดี๋ยวเราจะได้เห็นมันได้ชัดเจน เราจะได้รู้ว่าธรรมชาติของมันเป็นยังไงจิตมันมาจากไหนธรรมชาติของมันคืออะไรทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ทำไมมันถึงดีดดิ้นไปเป็นอย่างอื่นได้ นะเราพยายามทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยการที่ทำจิตของเราให้นิ่งซะก่อน ด้วยการมามีสตินั่นเอง พระเจ้าบอกว่าคนผู้ใดที่มีสัมมาสติแล้วเนี่ยจะทำสัมมาสมาธิให้เกิดขึ้นได้เนี่ยนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้เป็นได้เพราะฉะนั้นสติเนี่ยเป็นตัวสำคัญท่านฟัง นะตั้งแต่คืนที่พระเจ้าตั้งอยู่ใต้ต้นไทรหลังจากตรัสรู้ใต้ต้นโพแล้วเนี่ยก็เดินเปลี่ยนอิริยาบถมานั่งอยู่ใต้ต้นไทร ในช่วง 3-4 วันนั้นหรือว่าเป็นสัปดาห์ก็แล้วแต่ ในช่วงนั้นก็มานั่งอยู่ใต้ต้นไทรแล้วก็มานึกว่าเฮ้เราผ่านมานะเราตรัสรู้มาได้เนี่ยเพราะอะไร นะก็ทราบว่าเพราะสติปัฏฐานสี่นั่นเองนะเป็นหนทางเครื่องไปทางเดียวนะที่จะทำสัตว์นั้นให้พ้นจากห้วงทุกข์นี้ได้ นะเมื่อระลึกได้อย่างนี้แล้ว นะสัมบดีพรหมนะก็ได้ลงมาอนุโมทนาด้วยว่าแม้พระเจ้าในอดีตอนาคตหรือปัจจุบันนี้ก็ตามก็จะได้รู้เรื่องอริยสัจ เรื่องของสติปัฏฐานสี่นี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เราทำอยู่เนี่ยด้วยการสังเกตลมหายใจเป็นสติปัฏฐานสี่จริงๆ ทั้งสี่อย่างตรงไหนท่านฟังลองดู นะเรามีลมหายใจเราหายใจเฮือกเข้าเนี่ยหายใจเฮือกออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่เป็นอะไร มันเป็นลมถูกไหม มันเป็นลมมันเป็นอากาศนะอากาศมีการเคลื่อนที่เป็นลมลมเข้าไปในตัวเราในตัวเรามีธาตุอะไรนะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นะมีส่วนประกอบอยู่4อย่างนี้ นะอันไหนเป็นของแข็งนะเป็นของที่แข็งเช่นกระดูกหนังตับไตไส้พุงพวกนี้เป็นอวัยวะต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าธาตุดิน นะอันไหนเป็นของเหลวที่มีการเคลื่อนไปได้นะไหลได้ นะก็คือพวกเลือด นะน้ำหนองน้ำมันน้ำเหงื่อน้ำปัสสาวะพวกนี้นะเป็นธาตุน้ำนะธาตุไฟก็คือความร้อนที่อยู่ในกายของเรา นะเป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าที่วิ่งตามระบบประสาทก็ตามนะธาตุไฟไฟที่ย่อยอาหารให้ย่อยทำอาหารให้ย่อยนะไฟที่เล่น ที่ทำตัวให้อบอุ่นนี้ก็ตาม แล้วก็ธาตุลมนะลมแล่นขึ้นเบื้องบนเรออย่างนี้เป็นต้นลมแล่นลงเบื้องต่ำนะผายลมออกมาเป็นต้นนะลมที่แล่นไปตามตัวนะลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่ก็ธาตุลม เพราะฉะนั้นการเห็นลมหายใจจึงเป็นการเห็นกายของเราด้วย เห็นกายเป็นกายอย่างหนึ่งพระเจ้าว่าเป็นกายอย่างหนึ่งในบรรดากายทั้งหลายแต่ลมหายใจแล้วเนี่ย นอกจากนี้เวลาที่ลมหายใจเนี่ยมันมาเข้าไปในร่างกายของเราใช่ไหมมันก็ต้องมีการกระทบกับเนื้อเยื่อต่างๆในโพรงจมูกในคอในปอดในอะไรต่างๆพวกนี้ โดยเฉพาะยิ่งในโพรงจมูกเนี่ยมีเนื้อเยื่อที่มีความละเอียดอ่อนอยู่มากมายแต่ทำให้สามารถที่จะรับรู้ถึงสัมผัสเหล่านี้ได้ แต่เมื่อมีผัสสะคือมีสัมผัสเนี่ยก็จะต้องมีเวทนาเวทนาคือความรู้สึกนั่นเอง แต่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาสังเกตลมหายใจเนี่ยเราก็จะต้องดูที่ผัสสะคือการกระทบตรงนี้แต่ถ้ามีผัสสะเมื่อไหร่ปุ๊บคุณต้องมีเวทนา นะเวทนาตรงนี้แหละก็จึงชื่อว่าเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วย นะเวทนาที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วแล้วยังไงต่อ นะแล้วผู้ที่เข้าไปสังเกตเวทนาก็ตามผู้ที่เข้าไปสังเกตสัมผัสนี้ก็ตาม อันนี้คือใคร เรารู้ได้ทันทีว่าเป็นจิตของเรานั่นเอง จิตของเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่เข้าไปสังเกตลมสังเกต เวทนาที่เกิดขึ้นนะหรือว่าสังเกตผัสสะที่เกิดขึ้นเป็นหน้าที่ของจิตทั้งสิ้น จิตจะเป็นผู้ที่เข้าไปรู้และเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูลมหายใจเนี่ยเราก็เชื่อว่าเห็นจิตเหมือนกันนะเพราะจิตเราต้องเข้าไปดู นะลมหายใจกับผู้ที่เข้าไปรู้ลมหายใจเนี่ยเป็นคนละตัวกันนะท่านฟัง นะนอกจากนี้นะเราเห็นความที่มันเปลี่ยนแปลงไปความที่มันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันไปเราไปคิดเรื่องอื่นแล้วกลับมาลมหายใจเกิดเกิดดับดับเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นี่ชื่อว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะ นี่จึงชื่อว่าเป็นผู้ที่เห็นธรรมด้วย นะเรามาสังเกตแค่ลมหายใจของเราเนี่ยชื่อว่าเห็นทั้งกายเห็นทั้งเวทนาเห็นทั้งจิตและเห็นทั้งธรรมและสติปัฏฐานสี่อยู่ในลมหายใจของเราอันเดียวนี้เอง มันอยู่ที่ว่าเรามองมุมไหน นะเวลาช่างไม้เขาเลื่อยไม้ลงไปนั่งฟังดู นะเราเห็นทั้งขี้เลื่อยเลื่อยออกมาเห็นทั้งเหล็กที่กระทบกับเป็นใบเลื่อยนี้อยู่เห็นทั้งตัวเนื้อไม้ เห็นทั้งท่าทางการเลื่อยอยู่ณที่ไหนอยู่ณที่จุดที่คมเลื่อยกระทบกับเนื้อไม้นั่นเองอยู่จุดเดียวหมดเลยและเห็นทั้งสี่อย่าง แต่เช่นเดียวกันเราดูแค่ลมหายใจของเรา ดูแค่ลมหายใจที่ผ่านเข้าผ่านออกของเราเนี่ยการหายใจของเราตรงนี้นะทั้งกระบวนการนี้เรียกว่าการหายใจแต่ถ้าเราพูดถึงลมหายใจอย่างเดียวนั่นเป็นกายถ้าเราพูดถึง เวทนาความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการหายใจนี้อันนี้เป็นเวทนาพูดถึงผู้ที่เข้าไปรู้การหายใจนี้อันนี้เป็นจิตแต่ถ้าพูดถึงธรรมะต่างๆที่เกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นธรรมะ นะเป็นกายเวทนาจิตธรรมอยู่ในนี้ทั้งหมดทั้งฝั่ง เราทำแค่อันเดียวได้ถึง4เท่า พอเราค่อยๆสังเกตไปอยู่ทั้งวันเราจะทำการปฏิบัติของเราให้ก้าวหน้าได้ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเรามีคำถามข้อสงสัยอะไรก็ส่งมาในทางรายการก็จะยินดีตอบให้ ส่งมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพ10400หรือว่าส่งมาที่วัดป่าดอนไหโศกก็ได้ หมายเลขที่1หมู่8ตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีใครสะดวกทางเว็บไซต์ก็ไปที่เพียวธรรมะ .com แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์